สวัสดีครับพบกับ Amulet Prince นี้แล้วนะครับ วันนี้มีพระหลวงพ่อคูณมานำเสนอนะครับ เป็นรุ่นมหาบารมีปริสุทโธนะครับ เป็นแผ่นปั๊ม ตะกรุดหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อเงินนะครับ ปี 2536 นะครับ หายากนะครับเก่าหายากนะครับ
ที่ล้านเติบโต
เนื้อเงินนะครับ เงินจะดำนี้นะครับ
ทิ้งแผ่นดิน
รุ่นมหาบารมีปริสุทโธนะครับ
วงวานมา
นี่นะครับ ราคา 900 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ
ปีของลูก
หรือสั่งซื้อได้ใน Lazada นะครับ หรือ direct เข้ามาโดยตรงได้ Facebook Line มีนะครับ เบอร์โทรมีนะครับ
คำยาม
นี่นะครับ เป็นแผ่นปั๊มเป็นเนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ
ความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้น ทรงหน้าจูบดิน เบื้อง
นะครับ
คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพ พังงา คุ้มครองปกป้อง
ราคา 900 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
เหลือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลาง
เนื้อเงินนะครับดำเลยนะครับ
เรือนสตรี วีรชน ใครไหวใคร
ครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามกด อะไรกดแชร์นะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ เวลามีสินค้าใหม่จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ ฝากกดติดตามช่องใน Lazada ด้วยนะครับ
แต่เล็กจนโต เห็นยาจะงาม จะทุกข์
เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบารมีหลวงพ่อคูณคุ้มครองทุกท่านนะครับ ปลอดภัยจากโควิดครับ มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุ